สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ สวัสดีคุณแม่ที่อยู่ทางเพจแล้วก็ทาง YouTube ค่ะ นี่พี่กัลมาไลฟ์ในเรื่องของแม่ให้นมติดโควิดจะให้ลูกกินนมได้ไหมนะคะ เพราะว่ามีคำถามนะคะ มาถามพี่กัลเยอะเลยค่ะ พี่กัลก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราไลฟ์กันอีกสักทีหนึ่ง จริงๆแล้วพี่กัลเคยพูดหรือว่าทำคลิปเรื่องนี้ไปหลายรอบแล้วล่ะค่ะ แต่ว่าวันนี้จะมาเน้นเรื่องของการให้นมในคุณแม่ที่ติดโควิดเลยนะคะ คุณแม่ที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กล่าวทักทายพี่กัลนิดนึงนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตตามคุณแม่ที่ ปักหมุดรอนิดนึงค่ะ เพราะว่ามีคุณแม่ปักหมุดเยอะมากค่ะ ช่วงนี้คำถามยอดฮิตทางหน้าเพจพี่กัลแล้วก็ในไลฟ์ทุกไลฟ์ที่เจอก็คือเรื่องของการ ติดโควิดแล้วให้นมลูกได้ไหมนะคะ มีคุณแม่ที่ให้นมลูกแล้วติดโควิดเยอะมาก เพราะว่าช่วงนี้ใครโอกาสติดสูงมากเนอะ แล้วก็มีจำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเยอะมากด้วย ก็เลยมีคำถามเนี่ยค่ะ เยอะมากค่ะ วันนี้พี่กัลก็จะมา เอ่อตอบประเด็นนี้ละกันนะคะ ให้กับคุณแม่ค่ะ ที่กำลังมีปัญหาหรือว่าใครที่ยังไม่เกิดค่ะ ก็ฟังไว้นะคะ ถ้ารอดได้ก็คือดีอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวขอตามคุณแม่นิดนึงนะคะ ที่ปักหมุดรอค่ะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับพี่กัลนิดนึงนะคะ เผื่อมีเพื่อนๆของเราที่กำลังแบบ ติดเชื้อโควิดอยู่ แล้วก็สงสัยว่าตกลงจะให้นมแม่ได้ไหม สวัสดีหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดท่านค่ะ สวัสดีแม่ เจนจิรา คุณแม่ยุพา คุณแม่ปูเป้นะคะ คุณแม่โนก คุณแม่แปมนะคะ มาค่ะ อ่า แม่บอกว่าหนูท้องนะคะ ติดโควิดค่ะ อันตรายกับลูกมากไหม เอ่อ จะบอกว่าจาก ถ้า จำนวนนะคะ หญิงตั้งครรภ์ เอาไม่ใช่ ไม่ใช่จำนวน เอาอย่างนี้จากข้อมูลที่โรงพยาบาลพี่กัลแล้วกันนะคะ ในแม่ที่ติดโควิดค่ะ ลูกคลอดออกมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะแบบปลอดภัยค่ะ คุณแม่ไม่ต้องกังวล คุณแม่ก็ดูแลอาการคุณแม่ แล้วก็ดูแลสุขภาพลูกในครรภ์นะคะ ตามแผนการรักษาที่คุณหมอวางไว้ เช่นนัดฝากครรภ์อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่ก็ไป ตามนัดนะคะ อ่า มาพูดกันถึงเรื่องของแม่ให้นมติดโควิดก่อนนะคะ แม่ให้นมติดโควิดเนี่ยมันก็จะมีประเด็นทั้งกรณีที่ดูดเต้านมด้วย แล้วก็ปั๊มนมด้วยนะคะ จะแบ่งออกเป็นสองประเด็นค่ะ อ่า โดยนะคะ ทั้งแม่ที่ให้นมแบบดูดเต้านมกับแม่ที่ปั๊มนมนะคะ อ่า สามารถให้ลูกกินนมได้ทั้งคู่หากแม่ที่ติดเชื้อโควิด ไม่ได้กินยาฟาวิพิราเวียกับยาฟ้าทะลายโจรค่ะ และแม่สุขภาพ แบบไม่ได้อยู่ ไอ ซี ยู ยังบีบน้ำนมไหว ยังให้ลูกดูดเต้าไหว อันนี้สามารถให้ลูกกินนมได้ ส่วนแม่ที่ติดโควิดแล้วได้ยาฟาวิพิราเวียนะคะ ร่วมด้วยแล้วลูกยังไม่ได้ติดเชื้อโควิด ลูกยังเป็นปกติยังไม่ติดเชื้อโควิด ตรวจแล้วปกติ แบบนี้แม่ต้องงดนมแม่ ห้าวัน ห้าวันช่วงกินและอีกสองวันหลังจากหยุดยารวมกันเป็น เจ็ดวันค่ะให้งดนมแม่เจ็ดวันอ่ะ แต่กรณีถ้าแม่ติดเชื้อโควิดให้แม่ให้นมติดเชื้อโควิดกินยาฟาวิ ลูกติดเชื้อโควิดกินยาฟาวิ แบบนี้ แม่สามารถให้ลูกกินนมแม่ได้ค่ะอ่านะคะอ่ะต่อไปกรณีแม่กินยาฟ้าทะลายโจรอ่ะ ฟ้าทะลายโจรก็ให้งดนมแม่ค่ะ ให้งดนมแม่ ทั้งลูกที่เป็นโควิดหรือไม่เป็นโควิดนะคะแม่ที่ให้นมต้องงดนมแม่ถ้ากินฟาวิเอ้ยถ้ากินฟ้าทะลายโจรห้าวัน และก็ต่อหลังจากหยุดยาอีกสองวันฟ้าทะลายโจรเราจะกินห้าวันใช่ไหมคะพอหยุดยาอีกสองวันเราก็ งดให้นมแม่เนี่ยทั้งหมดเจ็ดวันนะคะอ่า อันนี้คือสรุปก่อนนะแม่ให้นมเป็นโควิด ไม่ได้รับยาใดๆสุขภาพแข็ง เอ่อไม่ใช่สุขภาพแข็งแรงสุขภาพพอไหวก็คือให้นมได้ แม่ให้นมกินฟาวิพิราเวียถ้าลูกไม่ได้ติดเชื้อไม่ได้กินฟาวิงดนมแม่นะคะเจ็ดวัน แต่ถ้าเกิดลูกติดเชื้อกินฟาวิให้นมแม่ได้ ฟ้าทะลายโจรงดนมแม่เลยเจ็ดวันนะคะอันนี้โดยการให้นมลูกอ่ะจะแบ่งมาถึงวิธีการให้นมลูก นะคะเรื่องของเต้านมกับการปั๊มนมอ่านะคะ อ๋อก่อนอื่นต้องบอกคุณแม่นิดนึงว่า มีการศึกษายืนยันแล้วว่าคุณแม่ที่ติดเชื้อโควิดนะคะจะไม่พบเชื้อโควิดในน้ำนมแม่อันนี้เป็นเหตุผลที่พี่กันถึงบอกว่าแม่ติดเชื้อโควิดสามารถให้ลูกกินนมได้เพียงแต่ที่เราจะงดคือเพราะว่าการรักษาหรือว่ายานั่นเองนะคะ โดยนะคะ ถ้าลูกไม่ติด หรือคุณแม่มีคนช่วยเลี้ยงดูคุณแม่อาจจะเลือกโดยวิธีการปั๊มนมใส่ขวดให้ลูกกินก็ได้แต่ถ้าเกิดแม่ไม่มีคนช่วยลูกติดดูดเต้าคุณแม่ที่ให้ลูกดูดเต้าเนาะก็สามารถเอาลูกมาให้ดูดเต้าได้นะคะโดยวิธีการเข้าเต้าค่ะในแม่ที่ติดเชื้อโควิดต้องทำยังไงบ้าง อันดับแรกค่ะคุณแม่เข้าเต้านะคะต้อง ก่อนจับสัมผัสลูกนะคะล้างมือนะคะ ให้สะอาดนะคะ ด้วยน้ำสบู่นะคะหรือแอลกอฮอล์เจลนะคะถูสบู่หรือแอลกอฮอล์เจลเนี่ยอย่างน้อยยี่สิบวินาทีนะคะ ใส่หน้ากากอนามัยถ้ามี เอ็น เก้าสิบห้า ก็ใส่ เอ็น เก้าสิบห้า ดีที่สุดถ้ามี face shield ด้วยให้ใส่ face shield ด้วยก็ยิ่งดีนะคะคือใส่ เอ็น เก้าสิบห้า ใส่ face shield ทับเนี่ยป้องกันนะคะ ก่อนให้นมก่อนให้นมลูกที่จะดูดเต้านะคะให้เราทำความสะอาดหัวนมด้วยนะคะด้วยการใช้สำลีนะคะชุบน้ำต้มสุกสะอาดหรือว่าผ้าผ้าเปียกหรือผ้านุ่มชุ่มชื้นที่ที่ปลอดภัยอ่อนโยนนะคะเช็ดที่หัวนมเรานะคะ เสร็จแล้วค่ะ เอาลูกมาเข้าเต้าเข้าเต้าเสร็จ แล้วต้องเอาลูกไปวางให้ห่างๆคุณแม่นะคะ กรณีเนี้ยถ้าลูกยังไม่เป็นยิ่งต้องห่างเลยนะคะ อย่างน้อย สอง เมตรก็ได้ หรืออาจจะต้องฝากให้คนอื่นเป็นคนดูแลเนาะ ทีนี้ระหว่างที่เราอุ้มลูกเข้าเต้านะคะ หรือเลี้ยงลูกเราก็ต้องระมัดระวังการสัมผัสน้ำลาย สารคัดหลั่งต่างๆจากการไอจามคุณแม่ก็ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่าถ้าแม่เอาน้ำลายหรือว่าการไอจามฝอยละอองต่างๆไปสัมผัสลูกเนี่ยลูกของเราก็มีโอกาสติดเชื้อโควิด มีเหมือนกันนะคะที่พ่อแม่ไม่ติดเชื้อแล้ว เอ้ย พ่อแม่ติดเชื้อแล้วลูกไม่ติดเชื้อ มีทำได้ ถ้าคุณแม่ทำแบบนี้นะคะ วันนั้นพี่กันเคยดูคลิปของคุณนาตาลีนะคะ อืม คุณนาตาลีกับคุณฟุกนะคะ ตอนแรกน้องนาตาลีก็ไม่ยังไม่ติด คุณฟุกนี่ก็คือไม่ติดเลย เป็นคนเลี้ยงน้องนาตาลีนะคะ ดูจากตอนที่ช่วงเขาไปอยู่อเมริกาเนาะ ตอนนั้นที่ดูเนาะ อ่ะ ต่อไปในคุณแม่สายปั๊มต้องทำยังไง อ่า กรณีปั๊มค่ะ ปั๊มนะคะ หลักการเดียวกันค่ะ ล้างมือ สวมหน้ากากอนามัยนะคะ และอันเราก็เพิ่มเติมขึ้นว่าเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ที่สะอาดปราศเชื้อ <laughs> ไม่ใช่ เตรียมอุปกรณ์ที่สะอาดปราศจากเชื้อในการปั๊มนมค่ะ อ่า นะคะ เสร็จแล้วนะคะ พอปั๊มนมเสร็จแล้วเทนมใส่ถุงใช่ไหมคะ เราจับถุงและเดี๋ยวเราจะต้องฝากคนเอาไปให้ลูก นึกออกไหม ดังนั้นเราควรจะต้องเช็ดรอบๆข้างนอกถุงอะค่ะ ด้วยแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนด้วยนะคะ ก่อนที่จะไป ก่อนที่จะไปวางให้กับผู้อื่นที่เอาไปป้อนลูก เพราะเราป้องกันไม่ให้เขาติดเชื้อจากเรานะคะ แบบนั้นนะคะ แล้วก็ยังคงต้องระวังการสัมผัสน้ำลาย ฝอยละอองจากการไอจามเหมือนเดิมนะคะ ถ้าเป็นไปได้กรณีถ้าเกิดแม่เป็นแล้วลูกยังไม่เป็นเราต้องหาคนอื่นช่วยเลี้ยงดีที่สุดนะ ถ้าถามพี่การนะคะ คือหาผู้ช่วยคนอื่นช่วยเลี้ยงโดยแนะนำว่าเป็นผู้เลี้ยงดูที่มีสุขภาพแข็งแรง อ่า แล้วก็ทราบวิธีการเลี้ยงการป้อนนมที่ถูกต้องนะคะ อย่าเอากลุ่มเสี่ยงสูงอายุอะไรอย่างเงี้ยมาเลี้ยง เพราะว่าไม่เช่นนั้นถ้าลูกเราเป็นคนเลี้ยงหรือคุณย่าคุณยายหรือผู้สูงอายุนั้นอาจจะเป็นโควิดและอาการรุนแรงเนาะ ก็ไม่แนะนำค่ะนะคะ แต่ถ้าเกิดไม่มีใครช่วยเลี้ยง หนูเลี้ยงเองค่ะพี่การก็เลี้ยงได้ก็ปฏิบัติตามที่พี่การบอกเลย เพราะว่ายอมรับว่าโอกาสหรือทางเลือกในการเลี้ยงเนี่ย ในการมีคนช่วยเลี้ยงเนี่ยมันน้อยต้องยอมรับนะคะ ทีนี้ อ่า กรณีคลอดแล้ว สวัสดี สองร้อยสี่สิบสอง ท่าน กรณีคลอดติดเชื้อโควิด คลอดนะคะ อยู่โรงพยาบาลนะคะ เอ่อ เดี๋ยวนี้นะคะ ก็จะให้อยู่โรงพยาบาลเนี่ย สิบ วัน อย่างโรงพยาบาล อย่างโรงพยาบาลระยอง สิบ วัน ทั้งแม่และลูกเนาะ ทีนี้แม่ ถ้าแม่แข็งแรงไหว แม่ก็สามารถลุกขึ้นมาปั๊มนม ได้เพื่อเป็นการกระตุ้นให้มีน้ำนมนะคะ อ่า กระตุ้นให้มีน้ำนม เดี๋ยวพอแม่เจอกับลูก ลูกจะได้กินนมแม่ในยุคสมัยนี้ค่ะ การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่สำคัญมากนะคะ เชื้อโรคเนี่ย อีกหน่อยเราอาจไม่ได้เจอแค่โควิด อาจจะมีตัวอื่นด้วย การเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ก็จะทำให้ เอ่อ ลูกมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ ดังนั้นก็คือแนะนำว่าให้แม่ปั๊มนม คืออาจจะต้องเตรียมอุปกรณ์เครื่องปั๊มนมมาเลย เพราะว่าโรงพย- โรงพยาบาลไม่ได้มี support ให้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นแบบ คือหลายโรงพยาบาลเนี่ย เกือบทุกโรงพยาบาลเลย จะบอกเลยว่ายังไม่มีเครื่องปั๊มนมให้คุณแม่เป็นโควิด ปั๊ม แม่เตรียมของแม่มาเองเลยค่ะ แล้วแม่เอาให้ ให้ญาติเอาไปให้ตอนที่แม่อยู่ห้องแยกใช่ไหมคะ แม่ก็ปั๊มนมทุกสามชั่วโมง สามชั่วโมงค่ะ วันหนึ่งปั๊มแปดครั้งค่ะ ถึงแม้ว่าไม่มีใครเอานมไปส่งให้ลูก ถ้ามีใครเอานมไปส่งให้ลูกให้แม่ได้นะ ก็ดีเยี่ยมทำ แต่ถ้าเกิดว่าไม่มีใครเอานมไปส่งให้ได้ หรือว่าทางโรงพยาบาลนั้น ตึกลูกเนี่ยเขายังไม่รับ คุณแม่ก็สามารถเก็บน้ำนมสต็อกไว้ก่อนนะคะ แต่การระบายน้ำนมเนี่ยคือไม่ต้องกังวล มันจะคือยังไงมันจะเกิดประโยชน์แน่นอน เพราะว่ามันจะทำให้คุณแม่มีน้ำนม และน้ำนมก็จะออกดี แล้วพอเจอกับลูก ลูกก็จะได้กินนมแม่นะคะ เพราะว่าช่วงโอกาสทองในการสร้างน้ำนมเนี่ย สองอาทิตย์แรกเนี่ยสำคัญมาก ถ้าแม่นอนโรงพยาบาลไปสิบวันแล้ว คลอดลูกนอนโรงพยาบาลไปสิบวันแล้วแม่ไม่ได้กระตุ้นน้ำนม โอ้โห สูญเสียโอกาสทองเลยค่ะ น้ำนมแม่อาจจะมาไม่พอ น้ำนมแม่อาจจะมาน้อย แม่ต้องมาพยายามกันสุดฤทธิ์ในการที่จะเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ให้ได้ บอกเลยว่ายอดการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เนี่ยมันตกต่ำลงมากๆในช่วงนี้ เพราะว่าเนี่ยมันมีปัจจัยในเรื่องของเวลาแม่เป็นโควิดคลอดลูก แล้วก็ไม่ได้ให้ลูกกินเต้า แล้วช่วงแรกๆเราก็กังวลกันมากเลยค่ะ แล้วอาการมันอาจจะยังหนักอยู่เนาะช่วงแรกอ่ะ ก็ไม่มีการปั๊มนมใดๆทั้งสิ้นนะคะ ตอนนี้พี่กันก็อยากจะเน้นย้ำว่าก็อยากให้แม่ที่ท้องที่ติดโควิดนะคะ เอาเตรียมเครื่องปั๊มนมมาเลยนะคะ เวลาเข้าโรงพยาบาลเนาะ หลังคลอดเราลุกขึ้นมาปั๊มนมเพื่อรักทำให้มีน้ำนม เดี๋ยวพอเจอลูกครบสิบวันเจอลูก ลูกแข็งแรงแล้ว ก็กลับมาเข้าเต้าได้นะคะ มีอะไรที่อยากจะบอกอีก อ๋อ กรณีแม่ท้องติดโควิดจะบอกเลยว่าเยอะมาก เจอเยอะมากนะคะ ตอนนี้นะคะ คุณแม่ต้องดูแลตัวเองดีๆนะคะ แล้วก็ ก็ไม่ต้องกังวลว่าจะเป็นอะไรต่อ จะเป็นอันตรายต่อลูกมากไหม แค่เรารับประทานยาตามคุณหมอบอก แล้วก็ตรวจครรภ์ตามนัดนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือที่เจอส่วนใหญ่ลูกออกมาก็คือเกิดรอดแม่ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวมีคำ คือพี่การอาจจะนึกประเด็นไม่ออกว่าอาจจะมีคำถามเรื่องอะไรอีกไหม แม่ทิ้งคำถามไว้เลยนะคะ เรื่องของโควิดกับแม่ให้นมนะคะ ติดโควิดทั้งแม่และลูกเลยค่ะ ลูกสามเดือนตอนนี้ปั๊มนมทิ้ง อ้าว ทำไมคะ แม่กินยาอยู่เหรอคะ ถ้าแม่คุณกินยาก็ยาฟาวิกับฟ้าทะลายโจรก็จะให้แค่ห้าวัน นะคะ ห้าวันเท่านั้นนะคะ เราก็หยุดหลังจากหยุด เราก็จะ อ่า ปั๊มทิ้งอีกสองวันหลังจากหยุดยา นะคะ หลังจากนั้นแม่ให้นมได้ปกติเลยเนาะ แล้วก็โอเคแม่ดีมากเลยที่แม่ปั๊มนมนะคะ เมื่อกี้พี่กันอาจจะยังไม่ได้บอกว่าช่วงที่เรางดให้นมแม่ในช่วงที่เราออนฟาวินะคะ หรือออนฟ้าทะลายโจรนะคะ ให้แม่ปั๊มนมทุกสามชั่วโมงหรือว่าวันละแปดครั้ง เอาที่ร่างกายแม่ไหวด้วยนะ เพราะบางทีแม่อ่อนเพลียเนาะ อย่างน้อยสักประมาณหกครั้งก็ได้ มันก็จะได้รักษาระดับน้ำนมได้ เดี๋ยวพอแม่หายโควิด แล้วก็กลับมาให้นมแม่ได้ตามปกตินะคะ กลัวมากถ้าลูกติด น่าสงสารมาก ใช่ คือเด็ก เด็กจะบอกเราไม่ได้ แล้วเด็ก คือเวลาเขาป่วยเนี่ย น่าสงสารนะคะ แม่บอกว่าลูกติดโควิดลูกสี่เดือนนะคะ อ่า ดูแลรักษาตามอาการ พี่กันมีคลิปนะคะ เมื่อลูกติดโควิดดูแลยังไงนะคะ ลูกหนึ่งเดือนสิบหกวันกินนมสามออนทุกสามชั่วโมงเยอะไปไหม พอได้น้ำหนักห้ากิโลก็คือเอา เดี๋ยวลองนับคำนวณจากน้ำหนักให้นะคะ เอ่อ ก็จริงๆแล้วจากน้ำหนักน้องจะต้องกิน ยี่สิบ ออน ตอนนี้น้องกิน ยี่สิบสี่ ออน แต่ว่าเป็น ยังเป็นปริมาณที่ยังพอรับได้นะคะ คุณแม่แปมแต่ไม่ควรเกินกว่านี้แล้วนะ บ้านนี้ลูกเก้าเดือนติดเต้า ติดโควิดทั้งสอง สองครั้งแล้วนะคะ ก็คือให้นมลูกได้ คือตอนนี้เราแทบจะไม่รู้เลยเนาะว่าเราติดโควิดมาจากไหน รอบตัวเนี่ยใกล้ตัวเป็นกันไปหมดนะคะ น้องเจ็ดเดือนเวลานั่งชอบก้มหัวลงที่พื้นเลยค่ะ ผิดปกติไหม เขามองพื้นมองเงาที่สะท้อนบนพื้น มองลายพรม ลายเสือลายอะไรอยู่หรือเปล่า อ่ะ ให้ดูว่าเขาสามารถเงยขึ้นโดยไม่เจ็บปวดได้ไหม อ่า นะคะ ถ้าเงยได้เราก็เบี่ยงเบน หาของเล่นมาให้เขาดูระดับสายตา เขาก็จะได้เงยหน้าขึ้นนะคะ กินฟ้าทะลายโจรไปหนึ่งเม็ด แต่เขาให้ลูกกินนมไปแล้วจะเป็นอันตรายต่อเด็กมากไหมคะพี่กัน ก็สังเกตอาการผิดปกตินะคะ คลื่นไส้อาเจียนเป็นผดผื่นนะคะ กินไปหนึ่งเม็ดเนาะ คือพี่ไม่แนะนำนะคะว่าให้กินฟ้าทะลายโจรป้องกัน ถ้าเรายังไม่เป็นโควิดเราไม่ต้องไปกินฟ้าทะลายโจรนะคะ อืม เพราะว่าเราต้องให้นมลูกด้วยนะ บางคนแบบช่วงนั้นกระแสที่ว่ากินฟ้าทะลายโจรมาแรงค่ะ คุณแม่ให้นมก็อยากจะกินฟ้าทะลายโจรมากนะคะ ทั้งๆที่ยังไม่ได้เป็นโควิดเนาะ จริงห้าม ห้ามกินไม่ได้นะคะ สองขวบชอบกัดเล็บปกติไหมเป็นเพราะอะไร อืม ก็ไม่ปกติ ก็คือถามว่าปกติไหม คือจริงแล้วก็มีได้ ก็คือต้องพยายาม แต่ไม่ควรกัด เออ ไม่ควรกัด เคยมีได้ แต่ว่าไม่ควรกัดนะคะ ก็คือทำยังไงก็ได้ให้เขาเลิกกัดให้เร็วที่สุด ไม่งั้นก็จะติดไปตอนโตนะคะ ลูกพี่กันมี มีกัดเล็บ จะเล่าให้ฟัง น้องจินนาตอนนั้นไป เรียนอยู่อนุบาลสองเนาะ เหมือนไปนอนกลางวันที่โรงเรียนนะคะ แล้วเหมือนเขาทำหาทาง เด็กเขาจะติดกันหลายคนมากเลย คือเหมือนเขาหาทางยังไงก็ได้ตัวเองหลับ เพราะเขาเอาเล็บ เอามือมากัด กัด กัด กัดเล็บ กัดเล็บ แล้วเป็นหลายคนเลยนะในห้องนั้นนะคะ จนพ่อแม่มาคุยกันถึงได้รู้ว่า อ้าว ลูกฉันกัดเล็บ ลูกเธอกัดเล็บ เหมือนเขาเห็น เห็น เห็นกันอะ แล้วเขาก็เกิดพฤติกรรมเลียนแบบเพื่อน พอมันกัดแล้วมันเพลินแล้วมันทำให้เขาหลับ โอ้ ก็แก้อยู่นานเหมือนกันนะคะ ก็พยายาม บอกเหตุผลเขาว่ากัดแล้วมีเชื้อโรคเยอะ ช่วงโควิดเนี่ยก็พยายามขู่เรื่องโควิดนะคะ ก็พยายามประมาณว่ามันมีเชื้อโรคโควิดนะ เนี่ยกัดแล้วเดี๋ยวเป็นโควิดนะ เดี๋ยวไม่ได้อยู่กับแม่นะ อะไรอย่างเงี้ย สมัยนั้นนะ สมัยโควิดแรกๆ อะไรเงี้ย ก็พยายามบอกค่ะ เนาะ อันเนี้ยคุณแม่ก็ต้องสอนไปนะคะ หนึ่งขวบไม่กินข้าวเลย ทำไงดีคะ น้ำหนักไม่ขึ้นเลย คุณแม่เต ต้องดู แม่ต่ายไหม อ่ะ แม่ต่ายต้องดูว่างดนมมื้อดึกหรือยัง เราให้กินนมมากเกินไปไหม ในเด็กที่กินนมมากเกินไป เขาจะกินข้าวน้อยหรือว่าไม่กินเลยนะคะ เพราะเขาคิดว่าเขากินนมก็ได้ แต่จริงๆแล้วนมอย่างเดียวสารอาหารไม่ครบถ้วนนะคะ ห้ามกินนมอย่างเดียว เลิกมื้อดึกซะ หลังพาลูกออกกำลังกายนะคะ เอ่อ วิ่งเล่น ถ้าเกิดยังเดินไม่ได้ก็คลานหรืออะไรก็ได้ให้มันมีกิจกรรมให้เขาใช้พลังงานเขาก็จะได้หิวก่อนกินข้าวสองชั่วโมงนะคะ หมายความว่าก่อนกินข้าวเนี่ยคือต้องให้หิว ออกกำลังกายงดนมสองชั่วโมงนะคะ หาเมนูใหม่ๆมาให้เขาทาน อาจจะเป็นเมนูแบบแทนข้าว ก็คือข้าวบางทีมันเบื่อเนาะ อาจจะเป็นแบบข้าวโอ๊ต เส้นมักกะโรนี เส้น เส้นก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้เขากินนะคะ น้องห้าเดือนไม่ทันใจ ไม่ได้ดั่งใจจะกรี๊ด มีผลเสียไหมคะ ถ้ามีผลเสียแก้ยังไงดีนะคะ อืม คือจริงๆแล้วจะบอกว่า ห้าเดือน ต้องบอก จริงๆแล้วห้าเดือนมันก็คือมีได้ที่ว่ากรี๊ดๆเนาะ แต่อันนี้เขากรี๊ดมีเป้าหมายแล้วอะ กรี๊ดมีเป้าหมายเพราะว่าเขารอไม่ได้ เราก็ต้องสอนแล้วแหละค่ะ ก็ต้องบอกเขา พูด แล้วก็บอกเขาว่า ให้ คือเด็กห้าเดือนบางทีมันก็จะบอกยากนิดนึงเนาะ พี่กำลังพยายามนึกเพราะว่าเขาจะไม่ฟังเหตุผล แน่ใจเหรอเขากรี๊ดเพราะเขารอแบบไม่ได้ดั่งใจ เออ ลองสังเกตดิ ห้าเดือนมีแล้วเหรอ กรี๊ดแบบไม่ได้ดั่งใจเนาะ พี่ไม่มั่นใจว่ามีเนาะ แต่แบบว่าโอเค ถ้ามีจริงเราก็ต้องพยายามแบบ ปรับให้เขารู้จักรอ ฝึกรอนะคะ ฝึกรอ แล้วเราก็พูดกับเขาไปรอแม่แป๊บนึง รอก่อนนะลูกแม่กำลังชงนม หรือว่ารอก่อนนะแม่กำลังอุ่นนมอยู่นะลูกรอ พยายามพูด พูด พูดอย่างเงี้ยค่ะ อ่า แล้วค่อยยื่นในสิ่งที่เขา อยากได้ เราอาจจะฝึกในเรื่องเล็กๆน้อยๆก่อนนะคะ อย่างเช่น ถ้า เวลาที่จะเล่นหรือว่าจะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาบอกขอ ขอ ขอ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาแบมือ เพื่อ เพื่อเป็น เป็นการ เป็น เป็นการดึงเวลาที่เขาจะได้รอนะคะ ต้องฝึกกับเรื่องเล็กๆด้วย ทุก ในทุกอย่างในกิจวัตรนะคะ ตอนติดโควิดนะคะ ให้ลูกดูดเต้า แต่ยังไม่ได้ทานยา ลูกยังไม่ติดโควิดนะคะ เยี่ยม เอาให้รอดนะแม่ เอาให้ลูกรอดเลยนะคะ แม่ติดโควิด ลูกตัวร้อนไม่สบายงอแง น้องมีโอกาสเป็นไหมคะ น้องเจ็ดเดือนมีโอกาสเป็นค่ะ โอกาสก็คือสูงมาก ก็คือหมายความว่า แม่ติดโควิดแล้วเลี้ยงลูกใช่ไหมคะ ลูกเนี่ยจะเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงมาก ถ้าน้องมีอาการถามพี่กันว่าเด็กเล็กๆอย่างเงี้ย เจ็ดเดือนน่ะ จะตรวจโควิดยังไงนะคะ คือวิธีการเนี่ยคือการสวอปจมูกนะคะ เป็นอะไรที่แบบค่อนข้างได้ผลสุดและ ถ้าสวอปเองเนี่ย บางทีแม่ก็จะไม่กล้า ถ้าอยากให้ลูกเจ็บตัวทีเดียว อาจจะต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลเลย ก็คือ อาร์ ที พี ซี อาร์ เลยนะคะ ลูกแปดเดือน กินนมรอบสุดท้ายนะคะ อุ๊ย ลืมบอกให้ขอ ขอหัวใจ ขอไลค์ ขอแชร์ให้พี่กันนิดนึงค่ะ โอ้ย เริ่มเจ็บคอแล้วพูดถึงโควิด <laughs> ไม่รู้คิดมากหรือเปล่า กลัวไปหมด <laughs> ลูกแปดเดือนครึ่งตื่นมากินนมรอบสุดท้ายคือเที่ยงคืนพอไหวไหม ถ้าไม่ให้กิน ถ้าไม่ให้กินจะตื่นทั้งคืน พอไหว คุณแม่ถ้าพอไหว ถ้าลูกนอนยาวถึงหกโมงเช้า พอได้ คือปกติแล้วมื้อดึกคือเขาให้ที่ประมาณห้าทุ่ม แต่ถ้าเกิดว่าแม่แบบโอเคไม่ได้เที่ยงคืน แล้วน้องอ่ะนอนถึงหกโมงเช้าเงี้ย ถือว่าลูกนอนยาวแล้ว ถ้าลูกติด แล้วกินยาฟาวิครบแล้ว แต่แม่ยังกินอยู่ให้นมได้ไหมได้นะคะ ตอนนี้ สิบเอ็ด เดือน เจ็ด เจ็ด วัน อีก สิบสาม วันน้องจะครบหนึ่งขวบ ถ้าน้องครบหนึ่งขวบ น้องสามารถทานข้าว เอ่อ ที่ปรุงรสได้ไหมคะ จริง จริงๆแล้วก็คือว่า ปรุงได้แต่ต้องเป็นเครื่องปรุงสำหรับเด็ก เครื่องปรุงที่ไม่ใช่แบบใส่ผงชูรส เครื่องปรุงที่แบบ อ่อนๆสำหรับลูกออร์แกนิกอะไรอย่างเงี้ยคุณแม่ยุพาหรือว่าอาจจะ อาจจะใส่เป็นเกลือบางๆได้ แต่ถามพี่การคือถ้าไม่มีปัญหาลูกไม่ยอมกินหรือว่า ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้ดึงการปรุงอาหารออกไปให้มากที่สุด ไม่ใช่พอขวบปุ๊บ เราจะปรุงลูกปั๊บเลย ปรุงให้ลูกปั๊บอะไรเงี้ยไม่ใช่ ก็พยายามใช้เครื่องปรุง ใช้การทำอาหารที่มันเป็นความหวานจากธรรมชาติอะค่ะ น้ำซุปกระดูกหมู น้ำซุป หัวไชเท้า อะไรอย่างเงี้ยที่เขาต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย คือทำแบบนั้นดีกว่า พี่ว่านะคะ ถ้าจะ แต่ถ้าอยากจำเป็นจะต้องปรุงลูกไม่ค่อยกิน ก็ให้เลือกเครื่องปรุงที่มันเหมาะสำหรับเด็กนะคะ สองเดือนสิบหกวันไม่ยอมดูดขวดเลย แนะนำวิธีให้น้องดูดขวดหน่อยง่ายมากเลยค่ะ สำหรับสองเดือนสิบหกวันแม่ ให้คนอื่นเป็นคนป้อนนะคะ คุณแม่ไม่ได้ป้อน ไม่ต้องป้อนเองนะคะ ถ้าแม่ป้อนเองลูกจะไม่ยอมกิน ให้คนอื่นเป็นคนป้อน แล้วแม่อย่าให้ลูกเห็น นะคะ แล้วก็อย่าได้ยินเสียงแม่ อย่าได้กลิ่นแม่นะคะ เอ่อ เลือกจุกนมที่มันเสมือนนมแม่ ก็คือคอขว้าง มีรูท่อออกหลายๆท่อ ไม่ดูดไม่ไหลนะคะ อย่างของขวดนมของเนเจอร์หรือพีเจนก็ได้นะคะ แล้วก็ เอ่อ ให้ดูให้ป้อนนะคะ ตอนที่อาจจะถึงก่อนมื้อนมนิดนึง ที่เขายังไม่หิว คืออารมณ์ดีหน่อย ให้กิน อ่ะ ถ้าก่อนมื้อนมไม่กิน ก็อาจจะต้องรอตอนหิว ให้ป้อนตอนก็หิวไป ก็หิวให้กิน สมมุติว่ามื้อนม สิบโมง สิบโมงยังไม่ยอมกินขวด สิบเอ็ดโมงลองป้อนไหม เที่ยงลองป้อนใหม่ จนกว่าจะกินค่ะ โดยอย่าลืมนะ ต้องให้คนอื่นเป็นคนป้อนค่ะ ติดโควิดรักษาหายแล้ว แต่น้องมีอาการเหมือนมีน้ำมูก ตอนกลางคืนมีคลื่นในจมูก เหงื่อเปียกท่วมตัวตั้งแต่รู้ว่าเป็นจนรักษาหายเกิดจากผลข้างเคียงไหม ควรไปหาหมอนะคะ ถ้ามีเหงื่อออก คลืดคลาดหรือยังมีน้ำมูกอยู่นะคะ บอกไม่ได้นะคะ แต่อาการหวัดส่วนใหญ่ถ้าเป็นแล้วอย่างติดเชื้อไวรัสนะคะ บางทีก็ประมาณสองอาทิตย์เลยนะ พวกน้ำมูกคลืดคลาดเนี่ย แต่น้องมีเหงื่อออกเยอะด้วย อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือคิดว่าควรจะไปหาหมอดีกว่าค่ะ สามเดือนสิบวันถ่าย ถ่าย สามเดือนกว่าสิบวันถ่ายครั้ง เป็นอย่างนี้มาสองเดือนแล้วปกติไหม ถ้ากินนมแม่เนี่ยปกตินะคะ และอึไม่แข็ง ถ้ามีอาการปอดอักเสบกักตัวเรียบร้อยแล้ว อันนี้จะอันตรายต่อลูกในท้องไหมพี่ ที่ ที่ติดโควิดนะคะ ไม่ ถ้าหนูรักษาหาย แล้วหนูก็หายใจปกติอะไรแล้วนะคะ ไม่มีผล ช่วงเป็นปอดอักเสบเนี่ย คือถ้าแม่ว่า เอ่อ ออกซิเจนไม่ต่ำ ลูกก็ไม่ขาดออกซิเจนนะคะ แม่ติดโควิดให้นมลูก กินยาฆ่าแก้อักเสบได้ไหม ถ้ามีเจ็บคอเนาะ คุณหมอก็จะเป็นยาตามอาการ อย่างเมื่อวานพี่กันไลน์เรื่องของยานะคะ ถ้าเป็นตัว ตัวอะม็อกซี่ หรือว่าออกเมนตินเนี่ย คือแม่ให้นมกินได้ ลูกกิน พอแม่กิน แม่ให้นมกินได้ แล้วลูกก็กินนมแม่ได้นะคะ หนึ่งขวบแปดเดือนทานน้ำอารมณ์แต่ไม่มากจะเป็นอะไรไหม ไม่แนะนำเลยค่ะ ก็คือกินไปแล้วไม่เป็นไร ครั้งต่อไปอย่าให้กิน ยังเด็กเกินไปนะคะ เด็กมากๆนะคะ คุณแม่บอกว่าบ้านนี้ติดทั้งแม่และลูกเลยนะคะ เออ มีคุณแม่มาแชร์ไอเดียบอกว่าแนะนำเปลี่ยนเสื้อก่อนให้นมเผื่อเชื้อติดที่เสื้อ เออ ใช่ พี่แกนึกไม่ถึง จริงจริง ดีดี อันนี้ดีค่ะ ดีมาก ขอบคุณคุณแม่หมูม่วยนะคะ เอ่อ คุณแม่พรสุดาถามว่าน้องหนึ่งขวบสองเดือน นอนในห้องแอร์เหงื่อออกที่หัวเยอะมาก กลางวันไม่อยู่ห้องแอร์ อากาศร้อนก็ออกเยอะเป็นอะไรไหมคะ ถ้าแข็งแรงดีเนาะ น้ำหนักขึ้นดี ไม่มีแบบปากเขียวเวลาดูดนมนะคะ ร่าเริงดี พัฒนาการดีไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าที่ ที่รูขุมขน ที่ศีรษะลูกเนี่ย มันมีรูขุมขนค่อนข้างเยอะ และพื้นที่ในศีรษะลูกแบบ คือรูขุมขนมันเยอะ มันอยู่กันอัดแน่น เพราะว่าเดี๋ยวศีรษะลูกมันจะโตขึ้นเรื่อยๆเนาะ ดังนั้นมันก็โอกาสที่มันจะมีเหงื่อตรง ตรงเนี้ยเยอะนะคะ ตอนนี้ติดทั้งพ่อทั้งแม่นะคะ ลูกยังไม่ติดเลย เอาใจช่วยนะคะ ลูกติดเต้ามากค่ะ หนูติดโควิด แม่ไหวไหม ถ้าแม่ไหวก็โอเค ให้ลูกกินนมแม่จากเต้าได้เลย ให้ลูกดูดเต้าได้ ก็คือใส่หน้ากากอนามัย ถ้ามี เอ็น เก้าห้า ให้ใส่ เอ็น เก้าห้า หรือก็อาจจะต้องใส่เฟสชิลด์ด้วยก็ได้ ยิ่งดีนะคะ ล้างมือให้สะอาด แล้วเมื่อกี้มีคุณแม่บอกว่าให้เปลี่ยนเสื้อก่อนที่จะให้นมนะคะ ก็คืออาจจะเป็นแบบอาบ อาบน้ำก็ได้ หรือว่าเช็ดหัวนมก็ได้ อะไรอย่างเงี้ยด้วยนะคะ บ้านนี้ติดจากลูกนะคะ นัวเนียกันทั้งวันนะคะ ลูกเป็นก่อนแล้วแม่ติดจากลูก ลูกหายแล้วแม่ยังไม่หายอยู่ด้วยกันจะเป็นอันตรายกับลูกไหม ก็คือก็อยู่เหมือนคุณแม่เป็นโควิดอะค่ะ ถ้าไม่มีคนช่วยเลี้ยงแม่ก็ต้องเลี้ยง ก็ป้องกันอย่างที่พี่กันบอก แต่ถ้าเกิดว่ามีคนช่วยเลี้ยงก็ให้แยกไปดีกว่า ถ้าน้องตรวจแล้วน้องปกติแล้ว แม่ให้นมฉีดวัคซีนโควิด ลูกจะได้รับภูมิคุ้มกันผ่านนมแม่ไหมนะคะ มี มีภูมิคุ้มกันนะคะ แต่บอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่ น้องห้าเดือนไม่ยอมนอนกลางวันทำให้น้ำหนักขึ้นช้าไหม ก็มี มีผลเลยนะคะ การนอนกลางวัน การไม่นอน การนอนน้อยมีผลต่อการเจริญเติบโตนะคะ และถ้าลูกติดเข้ามาจะมีอาการยังไงบ้าง ในเด็กก็อาการส่วนใหญ่จะเป็นมีไข้น้ำมูก ไอมีเสมหะนี่แหละอาการเหมือนไข้หวัด แต่ถ้าเกิดเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงอย่างเงี้ยค่ะ และมีอาการอย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องตรวจ จะได้รู้ว่าลูกเป็นไหม ฟ้าทะลายโจรแม่ให้นมบุตรทานได้ด้วยเหรอคะ เพราะตอนติดโควิดในโรงพยาบาลกับน้องจ่ายยาฟ้าทะลายโจรมาให้ ถามพี่พยาบาลไปสามรอบบอกว่าแม่ให้นมนะคะ เขาก็บอกว่าทานได้ แม่ทานได้ แต่ลูกไม่ควรกินนมแม่นะคะ แม่ให้นมอะคือทานยาฟ้าทะลายโจรได้ แต่ต้องงดนมแม่ เราอาจจะสื่อสารไม่ตรงกันหรือเปล่ากับ ก็คือ คือแม่ให้นมมากินได้ไม่มีผลอะไรกับตัวคุณแม่ แต่ว่าไม่ควรให้ไปให้นมลูกนะคะ จะมีผลต่อตัวลูกนะคะ อันนี้ฟันธงแน่นอนนะคะ ขวบแปดเดือนกลัวคนแปลกหน้านะคะกลัวคนไม่คุ้นเคยจะเกี่ยวกับน้องที่อยู่กับแม่ตลอดไหมไม่ค่อยได้ออกไปไหนเกี่ยวมากๆเกี่ยวมากๆพอช่วงหกเดือนอะไรเงี้ยเราต้อง เขาจะเริ่มแบบกลัวคนแปลกหน้าเพราะเขาจะคุ้นชินกับพ่อแม่นะคะคนเลี้ยงดูเขาจะกลัวคนแปลกหน้าถ้าเด็กไม่เคยออกไปเจอใครนะคะอันนี้มีผลมากนะคะวันหลังเดี๋ยวจะไลฟ์เรื่องนี้อยู่นะคะสำหรับ สี่วิธีเอ่อวิธีการที่จะช่วยให้ลูกเนี่ยลดความกังวลเมื่อต้องเจอคนแปลกหน้าเดี๋ยววันหลังพี่กันไลฟ์ให้นะคะโอเควันนี้นะคะหมดเวลาแล้วไปทำงานก่อนนะคะขอบคุณทุกการไลค์การแชร์นะคะขอบคุณแม่ที่เป็นโควิดหายไวๆนะคะส่วนคุณแม่ที่ยังรอดอยู่ขอให้รอดกันไปยาวๆนะคะวันนี้พี่กันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ